เอาเร็วเอายังแม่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 หยิบบีบีให้หน่อยดิโห
ถ่ายอีเด็กสามตัวเล่นน้ำนะคะ
บีบีก็ตกน้ำวอแวร์
ใครอ่ะ
ลักกี้แอนอันยอง
ใครอีกใครอีก
สนใจมาเล่นกับพี่ไหม
ใครอีกคะเข้ากันหน่อยเนี่ยโอ้ตกแฟนตกแฟน เอาเร็วเร็วเร็ว
นกยูงอีกคนเล่น
ใครอยากเล่นน้ำ
จ้า
ใครอยากมาเล่นบ้านพี่มา
ใครอยากมาเล่นบ้านพี่มาเล่นบ้าน
อะไรวะเอ๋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 
พี่เอ๋มาเล่นกับหนูแล้ว
เอ อ
เดี๋ยวน้องบึ้ดจะบึ้ดให้ดู
บอกเรียกอาร์มเนี่ยอาร์มหนีไปมากลับมาอย่างนี้เลย
เอากลับมาเดี๋ยวนี้เลย หนีพี่เอ๋
เดี๋ยวกูไม่ได้เล่นด้วยกูต้องไปล่าพวกมันนะเนี่ยดูมันทรมานคนแก่
แล้วก็ดินก็ซูมซูมแล้วหันไปเห็นแต่ลูกตา
ลาก
ลันลาสนุกสนาน
ไปลากชู้ของวัวแววอ่ะ
เออ
ชอบแอบคุยกัน
เออ
กูห่วงนะเนี่ย
ใช่ กล้องอยู่นี่คนอยู่นี่ ตายไปนู่นแล้ว
โอ้เหวียง แป้งเหวียงกู สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ทรมานพี่มากไหมคะ
พี่แล้ว
ฮะ
ถามน้องสิ
ฮะ
ถามน้องสิ
สนุกไหมอีบ้า
อ๋อโหอีแฉะเลยค่ะ โอ้ แฉะมาก
แฉะแววไหมคะ
เวรี่มากมากเลยค่ะแฉะ
พอแล้วพอแล้วเอานาทีครึ่งพอแล้ว